กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าอาบะเรนเจอร์ตอนที่ สี่สิบหก ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อตอนว่าอธิษฐานกับการ์ดใบนี้ตัดมาที่หลุมศพที่มีคนมาเดินดากไนก็มา ใครวะ หนีละตามหายไปละ โดนขังแล้วก็ระเบิดไป ตัดมาภายในยาน และไอ้นี่คือทรีนอยหมายเลขหนึ่งมันมาที่นี่เพื่อเตรียมการสำหรับร่างใหม่ของเดดโมโซเลียตัดมาที่ร้านสเตโกนั้นก็ไม่สามารถรับรู้ถึงดากไนได้ และตอนนี้ดากไนนั้นกำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆแล้วไมก็หยิบการ์ดแปลกๆออกมา ซึ่งใหญ่ตอนนั้นก็มีด้วย ภาพก็เป็นแบบนี้ ส่วนทั้งสองคนนั้นก็ออกมาซื้อของ แล้วก็ให้อาบักเรนั้นทำใจเอาไว้ เด็กโดนรถชนไม่บาดเจ็บเว้ย แล้วก็โชว์การ์ดให้ดู ซึ่งการ์ดใบนี้ถ้าขออะไรแล้วก็จะสมปรารถนา และมันคือไอ้เจ้านี่ มันนั้นทำนายแม่นยำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองก็ออกตามหา ทั้งสองนั้นก็กลับมาฮึบสอนเวทมนต์ใหม่ แล้วให้ทุกคนนั้นท่องคาถาตาม ทั้งสองนั้นก็ท่องตาม ลุงนั้นก็ไปจับไพ่อะไรกันครับเนี่ย ออกจากการถ่ายละ พวกอาบะเรนเจอร์ก็มาต้อนรับ แล้วดากานายนั้นก็เดินมา ซึ่งมันนั้นสร้างร่างกายขนาดใหญ่ให้เดดโมโซเลีย และตอนนี้อยู่ในทะเลสาบ ลุงนั้นก็บอกไป ตอนนี้ทุกคนนั้นถูกพาตัวไป ถ้าสังเวยครบหนึ่งล้านชีวิต จะเกิดร่างใหม่ของเดดโมโซเลีย เอาละนะ เปลี่ยนร่าง ทั้งสี่นั้นก็แปลงร่าง กากเกิน จนดากานายนั้นต้องออกโรงเอง แล้วก็ไม่สนเรื่องระเบิด แต่ว่าก็กากเกินไป เดดโมโซเลียก็ออกมาด้วย และถ้าคืนชีพเสร็จ ร่างกายของรียูเอลกับดากานายนั้นจะหายไป แล้วก็จะรวมเป็นหนึ่งเดียว ดากานายนั้นก็ให้ทั้งสี่หนีไป ทุกคนมารวมตัวกันละ ทั้งสี่ก็มา ดากานายจะแพ้ละ แต่ว่าก็ถูกรียูเอลขัดขืน แล้วก็สั่งให้ดากานายหนีไป จะเสร็จละ ดากานายนั้นก็มาช่วย พร้อมกับประกอบอาวุธทั้ง ห้า ชิ้นเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ยิงทรีนอยไป เสร็จสิ้นร่างก็สลายหายไป ทุกคนกลับมาเป็นปกติ ขยายร่าง ทั้งสองออกมา บาคิโอก็ออกมา ทั้งสองก็ส่งพลังเป็นอาบักเรแม็ก เรียกสตีโก เป็นแม็กโอจา เป็นคิลเลอร์โอ และเป็นอาบักเรนโอ หุ่นทั้งสามสะสมพลัง แล้วก็ยิงใส่ทรีนอยไป จนมันตายหน่อยแน่ ตอนนี้เดดโมโซเลียนั้นอาจจะมีแผนการอะไรอยู่ก็เป็นได้ ตัดมาในยาน แจนั้นกำลังทำอะไรอยู่ เดดโมโซเลียก็มาเห็น ตัดมาที่ทั้งสอง ดูเหมือนว่าดากานายนั้นจะร่วมมือด้วย แล้วก็ล้มลงไป ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปครับที่แก้ บายฮะ